สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ JAY RUNS นะครับ แล้ววันนี้เรามาพบกับรองเท้าคู่นี้กันเลยครับ Mizuno Wave Rebellion Pro นะครับ เรียกได้ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วเนาะแล้วก็มีแทบแทบทุกช่องแล้วล่ะที่จะรีวิวรองเท้าคู่นี้ไปนะครับ แต่ว่าผมก็ได้มีโอกาสลองมันมาสักพักแล้วล่ะ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่า เอ๊ะจะเอามารีวิวดีไหม เพราะว่าทุกคนก็รีวิวกันไปหมดแล้วเนาะตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ แต่ก็อ่ะไหนๆก็เลยมีโอกาสได้ทดลองแล้วก็เลยอยากจะมาเล่าในมุมของตัวเองบ้างว่ารองเท้าคู่นี้มีดีมีแย่อะไรยังไงบ้างนะครับ โดยรองเท้า Mizuno Wave Rebellion Pro เนี่ย ใครดูรีวิวมาก็จะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเลี่ยงบาลีของกฎ World Athletics เลยก็ว่าได้นะครับ โดยทุกคนรู้เนาะว่ากฎ World Athletics เนี่ยรองเท้าที่ถูกกฎเนี่ยจะต้องมี stack height บริเวณส้นเท้าเนี่ยไม่เกิน สี่สิบ มิลนะครับ แต่ถ้าเราดูโฟมของเจ้าตัว Wave Rebellion Pro ดีๆเนี่ยช่วงกลางเท้าช่วงนี้มันหนาถึง ห้าสิบ มิลเลยนะครับ แต่เขาเลี่ยงบาลีด้วยการที่ช่วงส้นเท้าเนี่ยเขาเฉือนออกทำให้รองเท้าคู่นี้นะครับมี stack height ที่ถูกกฎ World Athletics นะครับสามารถนำไปใช้ได้ในการแข่งขันนะครับ โดย stack height ของเขาเนี่ยบริเวณส้นเท้าเนี่ยเมื่อตัดออกไปแล้วเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่ สามสิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ซึ่งตรงกฎมาก แล้วบริเวณปลายเท้านะครับของรองเท้าคู่นี้อยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิเมตรเนาะทำให้ drop โดยรวมของรองเท้าคู่นี้นะครับอยู่ที่ สี่จุดห้ามิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นรองเท้า Racing Shoe ที่มี drop ค่อนข้างน้อยนะครับ โดยน้ำหนักของรองเท้าคู่นี้เนี่ยในไซส์ เก้า ยู เอส เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ บวกลบนิดๆหน่อยๆเนาะตรงนี้ เรามาเริ่มกันในส่วนของหน้าผ้า upper นะครับ โดย upper ของตัวนี้เนี่ยทำมาจากวัสดุเป็นผ้า mesh เนาะ เป็นแบบผ้าผ้าที่จะผ้าไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เป็นวัสดุที่แบบให้ผิวสัมผัสที่จริงๆค่อนข้างนุ่ม ไม่มีความไม่ค่อยสากเท่าไหร่ มีความแบบนุ่มมากเลย เหมือนแบบเออเหมือนมันเป็นผ้าจริงๆเลยครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยเออเป็นการเรียกว่าปีการบุเป็นตาข่ายอีกชั้นหนึ่งด้านในเนาะทำให้แบบผิวสัมผัสเนี่ยยิ่งนุ่มเข้าไปอีกนะครับ โดยหน้าผ้าของรองเท้าคู่นี้นะครับ ตัว upper เนี่ยเป็น upper ที่ผมถือว่าให้การระบายอากาศที่ดีมาก คืออาจจะเห็นมันอย่างเงี้ยดูแบบไม่น่าจะระบายอากาศดี แต่มันระบายอากาศได้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าหน้าผ้าที่เอ่อให้ความกระชับในส่วนทุกๆส่วนตั้งแต่กลางเท้าปลายเท้าส้นเท้าเนี่ยเป็นการกระชับเท้าที่กำลังพอดีพอดีไม่ได้กระชับแบบแน่นจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แบบหลวมจนเกินไปนะครับ โดยบริเวณส้นเท้าเนี่ย heel counter เนี่ยมีการบุนวมมาให้ประมาณหนึ่งนะครับทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีการล็อกข้อเท้าบริเวณส้นข้อเท้าเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เรียกได้ว่าไม่หลุดไม่ต้องใช้ runner runner knot ก็ได้ก็ไม่หลุดนะครับตอนนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆ และในส่วนของลิ้นรองเท้านะครับ เป็นลิ้นรองเท้าแบบบางเนาะแล้วก็ไม่ได้เย็บติดข้างๆนะครับอันนี้ก็จะแบบอย่างนี้ได้ แต่ถามว่าเวลาเราใส่ไปแล้วเนี่ยเมื่อเราใส่แล้วแบบเราผูกเชือกไปแล้วอ่ะมันไม่ค่อยเวลาวิ่งอ่ะมันไม่เลื่อนซ้ายขวานะมันค่อนข้างอยู่กับที่ ซึ่งตรงนี้ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของเชือกรองเท้าแน่นอนว่าเป็นเชือกบางเนาะเออไม่โฟกัสอ่าเป็นเชือกบางนั่นแหละเมีความยาวที่พอเหมาะนะครับ ไม่ได้ยาวจนเกินไป แล้วก็เมื่อเวลาผูกแล้วเนี่ยก็ให้การรัดที่แน่นนะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเชือกที่แบบผูกแล้วหลุดง่ายยังไงนะครับ ในส่วนนี้เนาะ อืมแล้วก็ในส่วนข้อสังเกตนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมีความยาวที่ค่อนข้างสั้นกว่าปกตินะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีผลในส่วนของการเลือกไซส์รองเท้าของรองเท้าคู่นี้เนาะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในส่วนของ sizing นะครับว่า มันสั้นกว่าปกติเราต้องเลือกยังไงนะครับ มาในส่วนของพื้น midsole นะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นพระเอกหลักของรองเท้าคู่นี้แหละ เรียกได้ว่าทุกคู่แหละพื้น midsole ก็เป็นพระเอกหลักเนาะแต่รอบนี้เนี่ย กับคู่นี้ Mizuno ได้มีการแบบเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มากนะครับ เรียกว่าใส่มาเต็มมากๆสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ โดยโฟมของรองเท้าคู่นี้เนี่ยแบ่งด้วยกันเป็น สอง ชั้นเนาะชั้นบนเนี่ยเขาใช้เป็นวัสดุเป็นโฟม Energy Light Plus นะครับ ก็คือ character ของมันจะมีความนุ่มเบาแล้วก็มีความเด้งเนาะส่วนชั้นล่างเนี่ยเป็นโฟม Energy Light นะครับก็คือจะมีความเบา สามารถรองรับแรงกระแทกได้ดี มีแรงส่งที่ดีนะครับและมีความ firm มากกว่าโฟมชั้นบนนะครับและนั่นทำให้โฟมชั้นล่างนี่แหละจะเป็นตัวที่จะแบบช่วยทำให้รองเท้ามีเสถียรภาพมีความมั่นคงที่มากขึ้นนะครับในส่วนนี้ช่วงกลางเท้าอย่างที่บอกไปเนาะแม่งหนามาก ห้าสิบ มิลนะครับโฟมทั้งนั้น นอกจากนี้นะครับรองเท้าคู่นี้นะครับยังมาพร้อมกับเทคแผ่นคาร์บอนนะครับเป็นคาร์บอน infuse เนาะเรียกว่า Mizuno Wave Carbon Infused Nylon นะครับเป็นแผ่นคาร์บอนผสมไนลอนนะครับคาร์บอน สามสิบ ไนลอน เจ็ดสิบ เนาะไม่ใช่คาร์บอนไม่ใช่คาร์บอนล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถามว่ามันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีความ flexible มากกว่ารองเท้าที่ใช้แผ่นเป็นแผ่นคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถามว่ามัน flex กว่ากันเยอะไหม ก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นก็ถือว่านิดนึงอืมนิดนึง นะ <laughs> ครับแล้วนอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Smooth Speed Assist นะครับซึ่งใครดูแบบดูทรงรองเท้าของรองเท้าคู่นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแทบจะโค้งเป็นตัว U เลย ถามว่าเทคโนโลยีนี้ช่วยอะไรแน่นอนว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยช่วยทำให้ เพิ่มโมเมนตัมในการเคลื่อนไหวไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราสามารถเพิ่มความเร็วและช่วยให้การวิ่งของเราเนี่ยมีความ smooth ลื่นไหลมากกว่ารองเท้าแบบปกติเนาะซึ่งถามว่าจริงไหมดูจากทรงสิ คือแบบนิดเดียวมันไปแล้วอะเอออันนี้แบบ work บอกเลยว่าเทคโนโลยีนี้ work มากๆนะครับ ถามว่าโดยรวมเนี่ยเป็น midsole คู่นี้เป็น midsole ที่มี character ยังไงบ้าง เมื่อเอาโฟมสองชั้นมารวมกันประกอบกับแผ่นคาร์บอน infuse แล้วก็เทคโนโลยี Smooth Speed Assist นะครับ โฟมตัวนี้เนี่ย character ของมันเนี่ยมีความนุ่มประมาณหนึ่งเนาะอืมอาจจะนุ่มกว่าพวก Lightstrike Pro นิดนิดหน่อยหน่อยๆ แต่ว่าก็ยังคงมีความเออเรียกว่าแน่น firm อยู่ไม่ได้แบบนุ่มยวบนะครับในส่วนนี้ อืมเป็น midsole ที่ผมถือว่ามันไม่ได้แบบ ไม่ได้เด้งแบบเด้งแบบเวอร์วังอลังการเออมันไม่ได้เป็น midsole ที่แบบเด้งที่สุดในตลาด มันไม่ได้เป็นรองเท้า super shoe ที่แบบรู้สึกว่าแบบมันตบแล้วเด้งเด้งเด้งไม่ใช่ครับ กลับกันรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่ วิ่งแล้วรู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่มีความกลิ้ง เอ่อไหล มากที่สุดในตลาด ผมกล้าพูดเลยว่านี่เป็นรองเท้า super shoe ที่มีความกลิ้งไหลมากที่สุดในตลาดณเวลานี้นะครับ เออซึ่งนั่นแหละทำให้เวลาเราวิ่งใน pace ที่ช้า รองเท้าให้การรองรับแรงกระแทกที่ดี ให้การ support ที่ดี และเราสามารถควงขาไปได้เรื่อยๆแบบอย่าง smooth มาก แล้วก็ให้ระวังว่าใครเอามาวิ่งช้าเนี่ยระวังไว้เลยว่าแบบพอมันควงขา smooth อะเราจะเพลิน พอเราเพลินปุ๊บความเร็วเราจะเพิ่มเลยที่เราไม่รู้ตัว อ่าแต่กลับกันถ้าใครเอาไปวิ่งด้วยความเร็วสนุกมาก รองเท้าคู่นี้อย่างที่บอกไปเนาะไม่ได้เด้งมาก แต่เน้นไปที่การที่แบบ ควงขาลื่นไหลไปได้เรื่อยๆ มันผมเปรียบเสมือนมันในวิ่งความเร็วเนี่ยผมเปรียบเสมือนว่าแบบ เออเหมือน cruise control ของรถยนต์ คันหนึ่งอะเออเหมือนแบบสมมุติวันนี้เราอยากวิ่งแบบ pace สี่ pace สี่ครึ่งอย่างเงี้ย เราเร่งความเร็วไปถึง pace นั้นได้เลย pace สี่ pace สี่ครึ่ง แล้วเราแบบคงความเร็วนั้นอะเราสามารถคงความเร็วนั้น เราสามารถคุมครอบคุมตุ้ยคุมรอบขาในความเร็วนั้นนะครับ ไปได้เรื่อยๆ โดยที่เรารู้สึกว่าเราใช้เอ่อเรียกว่าอะไรอะ ใช้พลังงานน้อยลงเนาะเออเราไม่ต้องใช้ effort กับมันมากในการที่แบบคุมช่วงความเร็วนั้นนะครับ ก็คือแบบเหมือนล็อกความเร็วแล้วแบบไปได้เรื่อยๆเลยเออซึ่งเทคโนโลยี Smooth Speed Assist เนี่ยช่วยจริงๆนะครับ นั่นแหละทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคแหละ มันไม่ได้เป็นรองเท้าที่แบบดีดเด้งเวอร์วัง มีความดีดเด้งนิดเดียวประมาณหนึ่งถามว่าแผ่นในคาร์บอนไนลอนช่วยดีดเด้งขนาดนั้น ผมว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยดีดเด้งขนาดนั้น เออ คือมันดีดเด้งนิดเดียว แต่ว่าเน้นไปที่การกลิ้งไหลของ geometry ของรองเท้าล้วนๆเลยครับ เออ ซึ่งผมถือว่าเป็นรองเท้าที่ work มากในการที่แบบ ไหลไปเรื่อยๆเนาะ มันกลิ้งไหลไปได้เรื่อยๆก็จริง แล้วเราสามารถที่จะแบบ เรียกได้ว่าอะไร เร่งมันได้ไหม แน่นอนครับ อย่างที่บอกไปมันเหมือน cruise control เนาะ เราล็อกความเร็ว มันก็จะกลิ้งไปเรื่อยๆในความเร็วนั้นแหละ แต่ถ้าเราสามเราอยากเพิ่มความเร็วเนี่ย เรากดเพิ่มไปได้เลยครับ แล้วมันก็จะแบบพาเราควงไปที่ความเร็วนั้นต่อไปได้อีกเรื่อยๆเลยอ่ะ เออ ซึ่งถือว่าแบบว้าว ผมยกให้เลยว่าแบบคู่นี้ว้าวมากสำหรับ คนที่ชอบแบบคุมรอบขา คุมจังหวะขา คุม เออ ชอบคุมอ่ะ เออ ผมว่ารู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่แบบ เราวิ่งถึงจุดหนึ่งแล้วเราอยากคุมความเร็ว คุมรอบขา คุมอะไรของเราอะแล้วแบบมัน work มากนะครับในส่วนนี้ เออถามว่าความมั่นคงของรองเท้าคู่นี้เป็นยังไงบ้าง ต้องยอมรับว่า เนี่ยเราเห็นอะไรปะ มันเว้าช่วงนี้ไปเนาะ อืม พอมันเว้าช่วงนี้ไปเนี่ยทำให้ไอ้บริเวณด้านในเนี่ย มันมีแค่ตรงเนี้ยที่รองรับ แน่นอนว่าพอมันมีแค่ตรงเนี้ยที่รองรับเนี่ย คนที่เป็นคนเท้าล้มใน บอกเลยว่าไม่แนะนำให้ใส่เลยนะครับ คนเท้าล้มในย้ำขีดเส้นใต้ร้อยเส้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่รองเท้าคู่นี้เลยสำหรับคนล้มเท้าล้มในนะครับ แต่สำหรับคนเท้าไม่ล้มคนเท้าปกติเนี่ยถามว่า วิ่งแล้วมันรู้สึกล้มในไหม ในส่วนของการแบบวิ่งในเพจช้าๆเนี่ยผมรู้สึกว่า มันยังมีความไม่มั่นคงอยู่เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าพอเราวิ่งช้าปุ๊บเนี่ยต่อให้เราลงช่วงเนี้ยช่วงแบบกลางเท้าปลายเท้าเนี่ย เราก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่าแบบ มันนิดนึงอะตรงเนี้ยมันแบบมันเหมือนแบบ เราลงไปปุ๊บแบบมันนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเลยแบบมึงคือเราวิ่งช้าๆเราจะรู้ว่าแบบเออมันนิดนึงแต่ถ้าคนเท้าปกติวิ่งใช้คู่นี้วิ่งด้วยความเร็วผมว่าไม่มีปัญหาวิ่งลงแบบกลางเท้า ถึงปลายเท้าเนี่ยไม่มีปัญหาเออแล้วลืมบอกไปรองเท้าคู่นี้นะครับ แนะนำให้ลงช่วงกลางเท้าเป็นหลัก เออเนี่ยเห็นป่ะดูทรงรองเท้านะดู geometry ของมันคือถ้าเราลงช่วงเนี้ยช่วงแบบกลางเท้าอ่ะมันจะไหลไปแบบ ไหลได้อีกอ่ะเออนั่นแหละ ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของความมั่นคงก็คือคนเท้าล้มบอกบอกลาได้เลยไม่ต้องคุยกันนะครับในส่วนนี้แล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยบอกนิดนึงว่า อาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะตรงเนี้ยเออระวังนิดนึงว่าแบบเวลาเข้าโค้งมันจะแบบ ยิ่งเออมันจะแบบรู้สึกแบบนิดนึงอ่ะซึ่งไอ้ตัวเห็นของพี่ปูนะเพิ่งใส่ไปว่าแบบตัวใหม่ผมรู้สึกว่าตัวใหม่อ่ะช่วงนี้เขาจะทำเต็มแล้ว มันจะไม่มีแบบเว้าตรงนี้แหละเออซึ่งอาจจะออกมาเพื่อแบบแก้ไขตรงนี้นี่แหละที่แบบทุกคนดูน่าจะมีปัญหากับช่วงนี้ครับอืมประมาณนี้ครับสำหรับพื้น midsole โอเคครับมาต่อกันในส่วนของพื้นเอาโซเนาะแน่นอนว่าพื้นเอาโซของตัวนี้นะครับทาง Mizuno เนี่ยเรียกพื้นตัวนี้ว่าตัวเอ่อ จี สาม นะครับก็คือจะเป็นพื้นยางนั่นแหละแล้วก็แบบมันจะมีแบบดอกยางเล็กๆเนาะ ทำยังไงให้เห็นเนี่ยมันจะเป็นดอกยางเล็กๆเนี่ยซึ่งแบบ เป็นพื้นที่ยึดเกาะพื้นได้ดีมากๆทั้งพื้นเปียกและพื้นแห้งจะบ้าตายคือยึดยึดดีมากและยึดยึดดีไม่พอแบบเวลาเราตบแล้วแบบก้าวต่อไปอย่างเงี้ยมันช่วยในการตะกุยด้วยนะครับ ไอ้แบบปุ่มๆอย่างเงี้ยเออมันช่วยแบบเราตะกุยเราตบแล้วแบบมันจะช่วยกับ ตะกุยแล้วแบบพาเราไปข้างหน้าซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆและ อันคู่นี้ประมาณ เกินห้าสิบแล้วอ่ะมันก็ยัง เออ ทนแน่นอนไม่มีอะไรต้องคุยกันเรื่องความทนทานนะครับคู่นี้มันเกินห้าสิบแล้ว มันยังดูแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคมีเลอะแต่ยางคือไฟมากอันนี้ความคงทนของพื้นตัวนี้สอบผ่านความยึดเกาะสอบผ่านแถมมาให้มันเกี่ยวพื้นได้ดีด้วยมาต่อกันในส่วนของ sizing ของรองเท้าคู่นี้เนาะอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันมีความสั้นมากกว่ารองเท้าวิ่งปกติโดยทั่วไปนะครับดังนั้นเนี่ยรองเท้าคู่นี้ควรบวกเพิ่ม ศูนย์จุดห้า จากไซส์ปกติที่เราใส่นะครับ อืมเพราะว่าถ้าเราใส่ตรงไซส์เนี่ยมีโอกาสที่ ปลายเท้าเนี่ยเราจะชนช่วงบริเวณนี้ได้ เพราะฉะนั้นบวกไป ศูนย์จุดห้า นะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้ ถามว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะหรือไม่เหมาะกับใครนะครับ แน่นอนรองเท้าคู่นี้นะครับเหมาะกับคนที่ ชอบรองเท้าที่มี feel แบบกลิ้งๆไหลๆไปได้เรื่อยๆนะครับ เหมาะมากๆ เพราะผมบอกแล้วว่าผมผมพูดไปเลยว่าแบบรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่มีความกลิ้งไหลมากที่สุดในตลาด อืม ใครชอบความกลิ้งไหลนะครับ เหมาะเลยรองเท้าคู่นี้ เหมาะกับคนที่ อยากได้รองเท้าคู่เดียว ไว้ใส่ซ้อมก็ได้ ใส่แข่งก็ได้ เน้นความทนทาน ความทนบอกไปแล้วว่าทนแน่นอน ใส่ซ้อมได้ไหม ซ้อมได้ครับ ไม่มีแผ่นคาร์บอนให้การรองรับที่ดี ผมถือว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็มีความทนทานอย่างที่บอกไปเนาะ ถามว่าไม่เหมาะกับใคร แน่นอนว่าไม่เหมาะกับคนเท้าล้มในที่บอกไปช่วงนี้ อย่า อย่าหาทำครับ เท้าล้มในไม่ต้องลองครับ บอกลาไปได้เลย ไม่เหมาะเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่เหมาะกับคนที่แบบเพิ่งมาวิ่ง และยังรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตัวเองเนี่ยยังไม่แข็งแรงพอเนาะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าด้วยทรงรองเท้าด้วยแบบช่วงเนี้ย มันทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ย ต้องเป็นคนที่แบบกล้ามเนื้อแข็งแรงประมาณหนึ่งถึงจะเอามาวิ่งเนาะ เพราะถ้าเรากล้ามเนื้อไม่แข็งแรงพอเนี่ยมีโอกาสเลยที่จะบาดเจ็บได้ อาจจะแบบเจ็บนิดๆหน่อยๆนั่นแหละเออแต่อย่าเสี่ยงดีกว่านะครับ โดยค่าตัวของรองเท้าคู่นี้เป็น super shoe ที่ถือได้ว่าเป็นรองเท้า super shoe ที่ไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นรองเท้า super shoe ที่มีความคุ้มค่ามากๆคู่หนึ่งในตลาดนะครับ โดยราคาของมันอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับวันนี้เนาะที่แบบ Mizuno ร้าน Mizuno ทั่วไปเนาะร้านเอ่อ Mizuno Online Store หรือร้านจำหน่ายรองเท้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับอืมลองไปดูกันสีนี้สีนี้ไม่มีแล้วแหละ สีส้มไม่แน่ใจว่าจะเหลือบางที่ไหม แต่ว่าสีใหม่ที่เป็นสีแบบ rainbow หน่อยตัวนั้นน่ะอ่ายังเห็นอยู่ว่าแบบเหลืออยู่หลายที่เลยแม้กระทั่งในช็อป Mizuno ก็ยังเห็นอยู่ ใคร อยากลองว่าเป็นยังไงก็ลองแบบไปสวมใส่หน้าช็อปได้นะครับ แล้วก็ใครเคยลองแล้วรู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้ ก็ฝากคอมเมนต์ฝากแชร์กันนะครับข้างล่างเนาะแล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้ววันนี้บ๊ายบาย